สวัสดีค่ะ พบกับกีตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้กีตาร์จะพามาชม น้องเล็กสุดของค่าย Suzuki นะคะ นั่นก็คือเจ้า Celerio นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นรองท็อปค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาท โปรโมชั่นเดือนนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าราคาค่าตัวแค่นี้กับโปรโมชั่นนี้ แล้วก็ค่างวดที่แสนจะเบาๆแบบนี้เนี่ยน่าสนใจไหมนะคะ ชมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมทั้งภายนอกและภายในเรียบร้อยแล้ว น่าซื้อใช่ไหมล่ะคะ สนใจจองรถหรือปรึกษาด้านอาชีพ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์หรือข้อสงสัยในด้านอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ